สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนหน้าจอ iPhone นะคะ ของลูกค้าส่งจากจังหวัดนครปฐมนะคะ เพิ่งส่งมาถึง กล่องก็จะบุบหน่อย เครื่อง iPhone 8 Plus นะคะ เปลี่ยนจอกับบอดี้ค่ะ คัตเตอร์เราไปไหนไม่รู้เนี่ย ลูกค้าแจ้งมาวันก่อนนะคะ เปลี่ยนจอกับบอดี้ ใช่ไหมใช่ iPhone 8 Plus เนาะหน้าจอแตกแล้วก็ฝาหลังแตกนะคะ อันนี้ลูกค้าเปลี่ยนทั้งบอดี้เลย นี่ค่ะ แตกมาแบบนี้แล้วก็ส่วนด้านจอ ไม่รู้ซิว่าเครื่องติดอยู่หรือเปล่า ตัวเครื่องติดอยู่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นบอดี้ใหม่ นี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวบอดี้ใหม่ที่จะเปลี่ยน อันนี้ test เครื่องเรียบร้อยนะคะ เครื่องติดปกตินะคะ เราก็จะมาถอดน็อตกันเลยค่ะ เริ่มจากถอดน็อตตูดออกก่อนนะคะ ถอดน็อตเสร็จแล้วก็ถอดตูดแล้วก็ถอดน็อตใต้จอเลยค่ะ ซิงค์ลูกค้ามาไม่ครบ น็อตหายหลายตัวนะเนี่ย เพราะน็อตฝั่งนี้ไม่มีมา แล้วก็น็อตตัวนี้ไม่มี น็อตที่ล็อกลำโพงสองตัวนี้สามตัวนี้ไม่มีมา แล้วก็จะมีซิงค์คาดตรงนี้ไม่มี แล้วก็น็อตตัวนี้ไม่มี เปลี่ยนบอดี้เนี่ยเราต้องถอดน็อตทุกตัวเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดแพรล็อกสวิตช์ปิดเปิดนะคะ แพรชุดเดียวกันจะมาชุดนี้ด้วย แล้วก็ตัวนี้ เพิ่มเสียงลดเสียง ปุ่มเปิด นี่จะเป็นชุดกล้อง ถอดหมดแล้วถึงจะยกบอร์ดขึ้นมาได้แบบนี้นะคะ อันนี้คือตัวบอร์ด แยกออกค่ะ เปลี่ยนบอดี้นี่ก็คือต้องถอดน็อตน็อตทุกตัวถอดออกให้หมดนะคะ เปาลูกค้าเสร็จแล้วลูก ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์สั่นนะคะ ที่เป็นแผงแบบนี้ เนี่ยค่ะ อันนี้คือตัวมอเตอร์สั่น ตัวนี้จะเป็นชุดแพชาร์จ
ยินกันว่า text to
ตัวนี้ห้ามขาดโดยเด็ดขาดนะคะ นี่จะเป็นไม้นะคะ ถ้ามีรอยขาดก็จะพูดไปไม่ได้ยินค่ะ อันนี้จะค่ะ แพรชุดตูดชาร์จ แบตเตอรี่ค่ะ คือต้องถอดออกหมดทุกอย่างแล้วค่อยมาเรียงเข้ากับเคสใหม่นะคะ ตัวนี้จะเป็นขาล็อกจอค่ะ เพราะว่า iPhone มันไม่ต้องลงกาวนะคะ ไม่ต้องติดกาวหน้าจอเหมือน Android แต่จะมีขาล็อกของเขา คือพวกนี้จะเป็นตัวขาล็อกจอ สองฝั่งต้องถอดออกทั้งหมดเลยนะคะ ขาล็อก ใครที่ไม่เคยเปลี่ยนเองนี่ถอดมาเจอน็อตนี่งงไปไม่ถูกเหมือนกันนะ น็อตจะเยอะมาก
กล่องเท่าไหร่
สิบห้า
หกสิบห้าบาท
มาดูค่ะหลังจากที่หยกย้ายทุกอย่างออกจากบอดี้เก่านะคะ ให้ดูนะคะ นี่น็อตทุกตัว ตัวตะแกรงกรองฝุ่นลำโพงก็ถอดทั้งหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่จะเหลือแต่บอดี้เปล่าๆแล้วนะคะ เตรียมที่จะย้ายเข้าบอดี้ใหม่ มาดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดน็อตล็อกปุ่มนะคะ ซ้ายขวา แต่ตัวนี้จะเป็นหมุก ตัวนี้จะเป็นชุดน็อตล็อกขอบจอนะคะ ตัวขาล็อกจอแต่ละจุดนะคะ อันนี้จะเป็นแพรสวิตช์ปิดเปิดนะคะ เร่งเสียงลดเสียงนะคะ จะเป็นชุดเดียวกัน อันนี้ลำโพง อันนี้มอเตอร์สั่น ชุดกล้องหลังนะคะ นี่ อันนี้ตัวชุดที่ยึดกับบอร์ดช่วงบนนะคะ มา ทีนี้เริ่มเรียงเข้าบอร์ดใหม่นะคะ ทีนี้เริ่มมาเตรียมเรียงเข้ากับบอดี้ใหม่ค่ะ เตรียมบอดี้ใหม่มารอเลยนะคะ ก่อนที่จะนำเข้าบอดี้ใหม่นะคะ อย่าลืม ตัวลูกยางตัวนี้นะคะ ที่เอาไว้ดันถาดซิมเนี่ย อันนี้นะคะ ต้องนำกลับมาใส่บอดี้ใหม่นะคะ เพราะว่าถ้าไม่ใส่อันนี้เราจะจิ้มซิมไม่เด้งนะ ตัวนี้จะเป็นตัวดันกับถาดซิมค่ะ ตัวนี้ต้องใส่ไว้ก่อน เพราะว่าลืมกันบ่อยนะคะ บางทีใส่เสร็จแล้วโอ้โหลืมใส่นี่เป็นเรื่องเลยต้องรื้อใหม่เลยนะ มาค่ะ เราเริ่มจากปุ่มก่อน อันนี้ปุ่มเนี่ยค่ะ ถอดหมดแล้วใส่ชุดเดิมนะคะ ชุดเดิมของเขาอยู่นี่ค่ะ เราจะเปลี่ยนเป็นปุ่มใหม่ก็ได้นะคะ เพราะว่านี่มันเป็นรอยเยอะแล้ว เพราะว่าในชุดบอดี้เนี่ยมันจะมีปุ่มใหม่ให้มา เราก็จะใส่เป็นชุดใหม่ก็ได้ เริ่มเรียงปุ่มเข้าก่อนค่ะ ปุ่มก็จะมีขาล็อกตรงนี้ ใส่ให้แน่นนะคะ ขนาดเท่ากันค่ะ เพิ่มเสียงลดเสียง อันนี้คือพวกปุ่มนอกนะคะ ปุ่มในก็คือชุดนี้ นี่ค่ะ ต้องนำใส่เข้ามา ใส่น็อตที่ยึดก่อนค่ะ น็อตสองฝั่งจะไม่เท่ากันนะคะ ฝั่งชุดเพิ่มเสียงลดเสียงจะเป็นน็อตตัวยาว ฝั่งสวิตช์ปิดเปิดจะเป็นน็อตตัวสั้น ใส่น็อตผิดเบอร์นี่ก็กดไม่ลงเลยนะ นี่ค่ะ เวลาเราใส่น็อตเราต้องลองกดด้วยนะคะ ว่ามันเด้งหรือเปล่า ถ้าไม่เด้งก็คือต้องเด้งหมุนน็อตดีๆนะคะ ถ้าใส่ไม่แน่นก็กดไม่ลง หรือใส่น็อตผิดเบอร์ก็กดไม่ได้เหมือนกัน
เปล่า กล่อง
อันนี้ในชุดของปุ่มนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาดู ชุดบนว่ามีอะไรบ้างนะคะ ที่จะต้องย้ายมา แล้วก็ใส่ตัวนี้นะคะที่ล็อกจอ ส่วนที่ล็อกจอจะเป็นน็อตเบอร์เดียวกันหมดเลย อันนี้ต้องหันให้ถูกฝั่งนะ ถ้าใส่ไม่ถูกฝั่งมันจะใส่จอไม่ลงนะคะ นี่เดี๋ยวไล่เรียงใส่ไปให้หมดนะคะ น็อตที่เราถอดออกเมื่อกี้นะคะ นี่จะเป็นถาดซิมค่ะ อันนี้ตัวกล้องหลังนะคะ ตัวล็อกกล้องหลังค่ะ ตัวนี้จะเป็นชาร์จไร้สาย ก็ต้องย้ายมาทั้งหมดเลย นี่มอเตอร์สั่นค่ะ ถ้าเราใส่แพรตรงนะคะ พวกน็อตพวกนี้มันจะตรงหมดเลยนะคะ ถ้าใส่แพรไม่ตรงมันก็จะลงไม่ได้ นี่นะคะ อันนี้คือเรียงใส่เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ น็อตที่เราถอดออกนะคะ ใส่เข้าไปหมดแล้ว อันนี้จะเป็นน็อตตูดนะคะ นี่จะเป็นปุ่มเก่า แล้วตัวนี้จะเป็นน็อตที่ล็อกแพรกล้องหน้า ซึ่งตัวเนี้ยมีน็อตมาตัวเดียว ที่จริงมันจะต้องมีน็อตตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ น็อตตัวใหญ่ที่จะยึดกับตัวนี้อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว ล็อกพวกแพรจอแพรแบตนะคะ ชุดล่าง อันนี้น็อตตูด อ้าว อันนี้น็อตของ vivo นี่นะ น็อตตูดของ iPhone อยู่นี่ ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการเรียงจอนะคะ จอก็จะเป็นจองานแท้นะคะ ที่ลูกค้าสั่ง จอแท้กับจอเทียมมันก็จะแตกต่างสีจอนะคะ แล้วก็ความไวของทัชนะ แล้วก็จอแท้มันจะมี คิว อาร์ code แจ้งอยู่ตรงนี้ ตรงหัวแพร หัวแพรนี่จะมี คิว อาร์ code อยู่นะคะ นี่จะตรงกัน นี่ค่ะ ถ้าเป็นจอเทียมจะไม่มี คิว อาร์ code นะคะ ทีนี้เราก็มาย้ายข้อมูล ย้ายน็อตไม่ใช่ย้ายข้อมูล ย้ายน็อตพวกจากจอนะคะ นี่จะเป็นชุดปุ่มโฮม ตัวจอก็น็อตเยอะเหมือนกันนะคะ สามแฉกสี่แฉกปนกัน อันนี้จะเป็นตัวล็อกขาจอ โอ้ อื้อหือ เศษกระจก เอา ตัว ข้างบนเนี่ยชุดแพรกล้องหน้าเนี่ยก็จะมีน็อตทั้งหมดห้าตัว ของลูกค้าน็อตมีแค่สองตัวนะคะ น็อตมาไม่ครบ ตัวจอเวลาเราเปลี่ยนก็ต้องลอง test ปุ่ม home ให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่า ปุ่ม home เนี่ยก่อนที่จะเปลี่ยนจอเนี่ยปุ่ม home ใช้งานได้ปกติ ถ้าเปลี่ยนจอไปแล้วปุ่ม home ใช้งานไม่ได้ก็เป็นที่จอนะคะ นี่ค่ะ นี่ปุ่ม home อันนี้ก็ต้องลอกออกมานะคะ เพื่อที่จะไปใส่จอจอใหม่ ปุ่ม home ค่ะ
พี่ครับ พี่ สภาพเนี่ย มันตกแล้วรถมันเหยียบ
โอ้
จอละเอียดเลย
อันนี้ต้องเช็คบอร์ดก่อนว่าบอร์ดปกติหรือเปล่า ถ้าเปลี่ยนมันต้องได้เปลี่ยนบอดี้เปลี่ยนอะไรด้วย
ครับ
ไม่ต้องทิ้งไว้เช็คก่อนอะ
โอ้
เละเลยอะ
งอ
รถมันเหยียบครับ
อย่า
นี่ฝากไว้ก่อน เพราะว่าต้องเช็คก่อน เอาเอาเบอร์พี่เข้าไว้หน่อยเธอ
ได้ครับ ไหน
เปาปากกาจดหน่อยเปา จดเบอร์
นอน
หนังสือผมคู่มือ เบอร์เบอร์อะไร
ศูนย์หกสาม
ฮะ
ศูนย์หกสาม แล้วก็ศูนย์หกสี่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสาม ครับชื่อหนึ่งครับ
นี่ค่ะ อันนี้ชุดปุ่มโฮมใส่เข้าไปใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็มาดูตัวแพรกล้องหน้าค่ะ แพรกล้องหน้าย้ายมาแล้วก็เลี้ยงเข้าเหมือนเดิมนะคะ ตัวตำแหน่งสี่เมตรตรงนี้นะคะ ต้องใส่ให้มันตรงนะ ถ้าไม่ตรงลำโพงจะไม่ดัง เพราะว่าลำโพงมันจ้ำกับตัวแพรแพรกล้องนะคะ ของลูกค้าไม่มีตัวครอบกล้องมา น็อตที่ไม่ครบเราจะย้ายมาฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ให้มันลงสนิทเพราะว่าถ้าไม่สนิทเดี๋ยวลำโพงไม่ดังนะคะ โอเค ทีนี้มาเทสจอใหม่ โอเคค่ะ หลังจากใส่ครบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ แต่ว่าลูกค้าไม่ได้ให้รหัสหน้าจอเรามา เราก็จะลองไม่ได้นะ ต้องลองขอรหัสลูกค้าก่อน เพราะว่ามันต้องเทสด้วย เดี๋ยวขอรหัสลูกค้าลองก่อนเนาะ หลังจากประกอบใส่หมดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราก็มาใส่จอเลยค่ะ ใส่แพรกล้องหน้า ใส่แพรจอนะคะ ใส่ทุกอย่างให้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยมาใส่แพรแบตสุดท้ายค่ะ นี่นะคะ ใส่แพรแบตเตอรี่สุดท้ายเลย แล้วก็ใส่น็อตที่ล็อกบอร์ด ล็อกแพรแพรกล้องแพรจอค่ะ ตัวบนเขามีน็อตมาตัวเดียว แล้วก็ส่วนน็อตล็อก แพรกล้อง ตัวนี้ส่วนล่างจะเป็นสี่แฉกนะคะ ล็อกแพรแบตแพรปุ่มแอแพรแบตกับแพรแพรจอเนาะ สี่แฉกตัวยาว ตัวยาวหนึ่งตัวแล้วก็ตัวสั้นสามตัวค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่น็อตตูดเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นอะไหล่เก่าของลูกค้านะคะ ตัวจอกับบอดี้เก่า นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเปลี่ยนหน้าจอกับบอดี้ iPhone 8 Plus นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ลอกออกนะคะ แล้วก็ส่วนหน้าจอก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ